มาค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากเราตากเนื้อมา2 วันแล้วนะ วันครึ่งวันครึ่งนี่ครึ่งวันเราก็จะมาตากเนื้อกันนะคะ เนื้อต้องสวยต้องเรียงต้องได้นะ ใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งอากาศมันร้อนนะ วันครึ่งนะยายหมวยหลังจากที่หมักแล้วตากใส่ตู้เย็นนะ หมักแล้วปิดตีนใส่ตู้เย็นไว้แล้วยายหมวยก็จะมาตากเนื้อนะ นี่ตากเนื้อแบบนี้ โป๊ะเข้าให้นะโป๊ะเข้าให้นี่ไม่ได้ตากแบบนี้นะคะ ต้องคลี่มันออกนะคะให้เป็นแผ่น แบบนี้ไม่ได้นะยายหมวยโยนมาโป๊ะอย่างนี้โยนอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้เลย เดี๋ยวเนื้อจะไม่สวยความสวยต้องเข้านะนี่ยายหมวยก็จะมาเรียงให้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นๆสังเกตไหมว่าเนื้อมันแห้ง แห้งคือน้ำซุป เอ้ย <laughs> พูดผิดน้ำซุป น้ำซอส น้ำซอส <laughs> น้ำซอสนะคะ มันซึมเข้าไปในเนื้อหมดแล้วนะคะหมักแล้วเราก็ทิ้งไว้2 วันนะคะ2 วันเพื่อให้เนื้อมันนุ่ม เนื้อมันจะไม่กลิ่นสาบนะ สาบเนื้องัวนี่จะแรงมากนะคะ การลดสาบก็อย่างที่หมวยบอกว่ายายหมวยใช้แช่โซดานะ แล้วก็หมักไว้นะคะ มันก็ช่วยลดการสาบเครื่องเทศยายหมวยก็ไม่ได้ใส่เยอะเพราะเครื่องเทศจะมีกลิ่นฉุน เนื้อก็สาบเครื่องเทศก็แรง มันก็จะมาทำให้มันเป็นกลิ่นแรง นี่ยายหมวยทำอันนี้3 โลนะ3 โลตากแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ยายหมวยรู้แล้วแหละว่ามันเหลือประมาณโล 6 ขีดโล5โลโลครึ่ง มันหายเป็นมันยุบมากนะคะ เพราะเนื้อเนี่ยมันหดแล้วมันยุบความเบาของเนื้อเพราะความสดมันหายไปนะคะ นี่แบบนี้เลยยายหมวยก็จะตากไปแบบนี้กำลังข้างๆนี่ก็เป็นเนื้อเค็มนะ เป็นเนื้อแดดเดียวนะยายหมวยก็หมักแล้วเหมือนกันทำแล้วเดี๋ยวก็จะตากเนื้อสวรรค์เสร็จเลยหมวยก็จะมาตากเป็นเนื้อแดดเดียวนะ แต่ตอนนี้ก็ขอความสวยเข้าให้เข้าก่อนนะ เพราะว่าเราต้องเรียงไปเรื่อยๆจนเสร็จนะ เดี๋ยวยายหมวยก็จะทอดให้ดูนะคะ ว่าทอดแบบไหนนะคะ ทอดแบบไหนจะทำให้เนื้อไม่แข็งและไม่กรอบนะ เนื้อนี่เราก็ต้องแล่ให้ได้ขนาดนะ ไม่หนาเกินไปและไม่บางเกินไป ถ้าบางเกินไปเวลาเราตากแล้ว ยังไม่ทันถึงแดดเนี่ย มันจะแห้งแกรกเลยนะ มันจะแห้งแกรกแล้วมันก็ทอดไปมันก็จะเหมือนกระดาษ มันจะกรอบและบาง มันจะเหมือนกระดาษเลยนะ มันจะเป็นกรอบเป็นคล้ายๆ เป็นแผ่นๆไปนะคะ อย่างนั้นก็จะกินไม่อร่อยนะ นี่มันก็จะตากจนเต็มนะจนเต็มกระด้งนี่เลยนะคะ ที่เหมือนใส่น้ำมันด้วยเพราะอะไรเวลาเราตากกับกระด้งไม้เนี่ย เนื้อมันเซ็ตตัวแล้วเนี่ย มันแห้งมันจะติดแต่ตอนนี้ไม่ติดนะคะ ไม่ติดแล้วก็สะดวกด้วยเวลาเราตากแดดเนี่ยประมาณสัก4 ชั่วโมง วันนี้แดดจัดก็ประมาณสัก3 ชั่วโมงครึ่ง 1 ชั่วโมงเราก็จะไปดูนะคะ ว่าเนื้อแห้งได้หรือยังแล้วเราก็กลับด้านนะ ถ้ายังไม่ได้เราก็ตากต่อสัก2 ชั่วโมง แล้วกลับด้านกลับด้านก็ปล่อยสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อน ตอนที่เราเอาออกไปตากแดดนี่เราใช้ผ้าขาวบางคลุมนะ เราใช้ผ้าขาวบางคลุมไว้นะนี่มันก็จะเรียงไปเรื่อยๆเห็นไหมความสวยต้องเข้า มันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เนี่ยตากแบบนี้สองกระด้งนะคะ ไม่ไหวนะคะ ยืนข้างนอกยืนตากไม่ไหวนะยังไม่บอกเลยว่าแดดร้อนจัดนะคะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตากแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ขี้ออกไปเรื่อยๆแบบนี้นะ เนี่ยขี้ออกไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ คนหิวเนื้อเดินขวักไขว่นะคะ คนหิวเนื้อเดินขวักไขว่อยากกิน น้องมาร์ทเป็นต้นเนี่ยน้องมาร์ทเป็นต้น <laughs> เดี๋ยวเดินส่องส่องน้องมาร์ทส่อง คือเดี๋ยวตาก เดี๋ยวจะมาตากเสร็จนะคะ ประมาณ2 ชั่วโมง4 ชั่วโมง เดี๋ยวเราก็จะมาทอดกัน นี่เราก็จะเรียงไปจนนี้ให้เสร็จนะคะ นี่มันก็จะเรียงไปเรื่อยๆให้เสร็จนะคะ การหมักการล้างการทำนะคะ การเก็บรักษาถ้าเราทำมาเราจะต้องการเก็บรักษา ให้ได้อยู่นานก็คือการใส่ถุงซีลถุงสูญญากาศนะคะ แต่ถ้าเราทำกินเองเนี่ยเราใส่กล่องก็ได้นะ กล่องพลาสติกมีปิดฝาสนิทก็ได้เวลามันแห้งแล้วเราเก็บแล้วเราก็เก็บใส่กล่องไว้ปิดฝาให้สนิท หรือไม่เราก็ใช้ใส่ถุงพลาสติกรัดปากถุงให้แน่นนะคะ ไม่ให้อากาศเข้าหรือการซีลปากถุงใส่ถุงซีลปากถุงให้สนิท แต่ถ้าใส่ถุงถนอมอาหารถุงสูญญากาศแล้วใช้ดูดใช้ถุงสูญญากาศแล้วเราแพ็คเนี่ย เราสามารถเก็บไว้ช่องฟิตเนี่ย เก็บได้นานเป็นเดือนๆบางอย่างเก็บได้เป็นปีนะ แล้วเมืองนอกเนี่ยเขาทำกันทีเนี่ย ต่างจังหวัดแล้วก็ที่ใหญ่ๆหรือว่าตามที่เขาทำกินกันเองเนี่ยไม่ต้องใครหรอกยายหมวยนี่แหละทำแล้วยายหมวยทำแล้วซีลใส่ถุงสูญญากาศแล้ว ใส่ไว้ในช่องฟิตนะ ใส่ไว้ช่องฟิตน่ะ อยู่ได้นานมากยายหมวยจะไม่รู้แล้วว่าป่า มันนานแค่ไหนแต่คิดว่านาน เพราะว่ามันเลยเดือนนะคะ เอาออกมาทอดเอาออกมากินก็ยังเหมือนเดิมนะคะ รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราดูดอากาศออกใส่สูญญากาศยายหมวยจะทำไว้เลยว่ากินครั้งหนึ่งประมาณเท่าไหร่ ตอนไม่ทำขายยายหมวยก็ไม่ได้ชั่งนะคะยายหมวยก็จะใส่ให้คือเต็มถุง หรือต่อหนึ่งครั้งขยุมของยายหมวยก็ใส่เข้าไปเนี่ยเสร็จแล้วยายหมวยก็จะซีลถุงสูญญากาศแล้วใส่ไว้ช่องฟิต อันนี้คือยายหมวยทำขายด้วยยายหมวยก็จะ ชั่ง1 ขีดนะคะ ต่อ1ถุง1 ขีดยายหมวยก็จะ ใช้ถุงสูญญากาศดูดอากาศออกให้หมดแล้วก็ซีลนี่ตอนทอด อันนี้เก็บไปแล้วในตอนทอดเห็นไหมตอนทอดเนี่ยยายหมวยก็ใส่ลงไปเลยนะเศษกระด้งติดเราก็ต้องเก็บก่อนนะอันนี้เก็บออกเศษไม้ไผ่นะคะนี่ยายหมวยก็จะทอดลงไปคือใส่เนื้อลงไปในกระทะเลยนะน้ำมันยังไม่ได้ไม่ร้อนนะ เดี๋ยวยายหมวยจะติดตาเขาเรียกว่าติดเตาแก๊สเนี่ยไฟอ่อนยายหมวยจะปล่อยให้น้ำมันมันเดือดเอง แล้วเราจะทอดเนื้อทิ้งไว้แบบนี้เลยนะ เราจะคอยกลับถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ย เนื้อเนี่ยมันมีความหวาน มันก็จะแล้วก็จะมีลูกผักชี มีเม็ดยี่หร่า มันจะทำให้ลูกผักชีและเม็ดยี่หร่าสุก สุกคือไหม้มันจะขม นะ อันนี้เราก็จะคือนี่ยุงกัด นะคะแล้วยายหมวยก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ ยุงมันกัด <laughs> โอ้ยยุงกัด ยายหมวยก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะ ให้น้ำมันมันเดือดเองนะ เดี๋ยวก็ว่าเบื่อเห็นหน้าแต่หน้ายายหมวยนะเนี่ยน้ำมันให้น้ำมันมันเดือดเอง แล้วมันจะร้อนยายหมวยก็จะกดแบบนี้ อย่างนี้นะ แบบนี้เลย น้ำมันมันเนี่ยทอดได้ประมาณสัก 3-4 ครั้งนะ ถ้าใช้ไฟแบบนี้นะ ในการทอดนะ จะใช้น้ำมันได้ 3-4 ครั้ง น้ำมันจะไม่ดำ ถ้าเราใช้ไฟแรงทอดเลยนะ น้ำมันจะดำแล้วขุ่น จะใช้ไม่ได้นะคะ ทอดครั้งเดียวก็คือจะใช้ไม่ได้ มันจะขุ่นไม่ใส น้ำมันจะไปทอดอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ แต่เนี่ยถ้าทอดวิธีที่ยายหมวยบอกเนี่ย จะใช้ได้นะเนี่ย เราจะเปิดไฟให้มันร้อนนะ ถ้าไฟแรงเมื่อไหร่ นั่นแหละไหม้แล้วมันจะไม่อร่อย เนื้อสวรรค์จะกลายเป็นเนื้อตกสวรรค์ทันที ตอนนี้จะเป็นเนื้อสวรรค์เนี่ย มันจะเป็นความเนี่ย มันจะค่อยๆเดือดขึ้นมา เห็นไหมฟองน้ำมันมันก็ขึ้นมาเองนะคะ ให้มันเดือดเอง ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ สูตรนี้ไม่อมน้ำมันนะ จะทอดยังไงไม่อมน้ำมันนะคะ ถ้าใช้จะทำแบบนี้ไม่มีอมน้ำมันนะคะ นี่นะคะ เนี่ย อันนี้น้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะ เพราะเนื้อมันก็เริ่มจะนี่นะ เห็นไหม เนื้อมันเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม นี่ แต่เราก็จะปล่อยให้มันเดือดขึ้นเองนะ น้ำมันจะเดือดขึ้นเอง บางคนทอดเนื้อ เอ๊ะ ทำไมถึงไม่เป็นสีดำ บางคนเขาใส่ซีอิ๊วดำนะ ซีอิ๊วหวานดำ แต่ยายหมวยไม่ได้ใส่ซีอิ๊วหวานดำนะ เพราะยายหมวยจะให้มันเป็นสีธรรมชาติออกมา เป็นเนื้อเค็มสีธรรมชาติคือไม่ดำ ถ้าเราใส่ซีอิ๊วดำเนี่ย เวลาสมมุติว่าเราทอดแล้วทิ้งไว้เนี่ย ค้างคืนไว้เนี่ย มันจะออกสีดำๆเลย มันจะเป็นสีดำเลยนะเนื้อเนี่ย แต่ของยายหมวยจะไม่เป็นสีดำถึงคุณจะค้างไว้ ทอดแล้วปล่อยไว้ มันอาจจะดูสีจืดๆ เหมือนกับว่า เอ้ย มันจืดดูไม่น่ากิน แต่คุณใส่ไมโครเวฟ เวฟ มันจะกลับมาดึงเหมือนเดิมนะ ลองดูนะคะ ในสูตรนี้นะ แต่ส่วนมากนะ ขีดนึงก็คงจะไม่ถึง ไมโครเวฟหรอกนะคะ เปิดถุงแล้วคงจะกินหมดในทันทีนะคะ กินเพลินๆนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ กินเล่น กินกับข้าว ข้าวเหนียว ข้าวเจ้านะคะ ได้หมดนะคะ กินเล่นๆก็อร่อยเพลินๆนะคะ แบบนี้เลยเนี่ย เห็นไหม มันร้อนแล้วเนี่ย เห็นไหม เนื้อมันก็ค่อยๆ เห็นไหม เปลี่ยนสีแล้ว นี่มันก็จะสุกของมันเอง เห็นไหม มันจะสุกขึ้นมา ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ย เครื่อง เขาเรียกว่า เครื่อง เห็นไหม นึกไม่ออกเลย เครื่องอะไรเอ่ย <laughs> เครื่องอะไรเอ่ย เครื่องเทศนะ เครื่องเทศมันจะสุก มันจะสุก มันจะไหม้ เพราะไฟแรงอะ มันจะไหม้ แล้วมันจะทำให้ขม มันทำให้ขมเนี่ย เห็นไหม เนื้อมันสุกแล้ว เห็นไหม มันก็จะพอง มันจะเด้ง เห็นไหมเนี่ย มันขึ้นมาเอง มันสุกแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใส่แบบคนมันต้องใส่น้ำมันท่วม จะเหมือนใส่น้ำมันแค่นี้นะ ในหมวยทอดเนี่ยประมาณ 5-6 ขีดนะเนี่ย ประมาณครึ่งโลกว่าๆเนี่ย ครึ่งโลกว่า 5-6 ขีดนะเนี่ยแบบเนี้ย มันก็ประมาณแค่นี้แล้วยายหมวยก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะนี่สูตรนี้นะคะทำกินทำขายทำได้เลยนะคะถ้าทำตามนี้รับรองเนื้ออร่อยแน่นอนนะคะ ยายหมวยไม่หวงสูตรนะคะยายหมวยบอกหมดทุกคนนะคะเป็นสัมปทานนะคะทำคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นถ้าดูอยากทำกับข้าวเป็นดูยายหมวยจะทำเป็นแน่นอนเพราะยายหมวยไม่มีกั๊กนะคะทำได้เลยคุณทำตามได้เลยกินได้เลยทำออกมารับรองอร่อยแน่นอน นะคะนี่เห็นไหมเนื้อเริ่มจะเหลืองแล้วเห็นไหมน้ำมันร้อนแล้วนะคะมันต้องใจเย็นๆเนี่ยทอดไปอย่างนี้นะคะเขี่ยไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะกลับไปแบบนี้นะคะจะไม่ปล่อยจมมาไว้นะเพราะว่ามันจะสุกด้านเดียวนะคะเนี่ยหมวยก็จะเขี่ยไปแบบนี้เนี่ย ใช้ตะหลิวเนี่ยคนไปแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมเริ่มสุกแล้วเสือ เนื้อนะคะไม่ใช่เสือเนื้องัว <laughs> ไม่ใช่เนื้อเสือ นะเนื้องัวก็จะสุกแล้วแบบนี้เลยเห็นไหมนี่เห็นไหมเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม เริ่มจะกินได้แล้วอยากจะเอาเกรียมแค่ไหนอยากจะเอาสุกแค่ไหน ได้เลยนะคะตามชอบเลยแต่อย่าเกรียมมากจนเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้แข็งกระด้างไม่อร่อยนะแต่สูตรนี้ก็รับรองอร่อยรสชาติดีการที่จะชิมให้เนื้อมีรสชาติเนี่ยคือการชิมนะเราจะได้รู้รสนะคะว่ารสชาติจะออกมาแบบไหนแบบนี้เลยนี่ นี่เลย นี่เนื้อติดมันนะคะ เนื้อติดมันเด้งๆเลยเนี่ยเนื้อเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม ทอดแล้วเนื้อเปลี่ยนสีแล้วจะมีความฉ่ำวาวฉ่ำวาวของน้ำตาล มะพร้าวและน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำมันงานะคะ เครื่องเคียง เครื่องเทศก็จะมีกลิ่นของผักชีลูกผักชีและลูกยี่หร่า เบาๆนะคะ ไม่ฉุนนะคะ เนื้องัวก็จะไม่มีกลิ่นสาบนะ ถ้าทำตามที่ยายหมวยทำนะเนื้องัวจะไม่มีกลิ่นสาบนะคะ นี่ เวลาเราเก็บไว้นะคะมันก็จะไม่สาบนะคะนี่คลิปนี้หมวยก็ต้องจบการทอดแค่นี้นะเดี๋ยวมันจะสุกแล้วนะคะพอสุกแล้วเดี๋ยวยายหมวยก็จะตัก พักให้มันสะเด็ดน้ำมันแล้วใส่ถาดแล้วยายหมวยก็จะไปแพ็คใส่ถุงนะคะอันนี้มีคนสั่งยายหมวยก็จะไปแพ็คใส่ถุงนะเตรียมส่งนะคะตอนนี้ก็เราก็ดูมันไปก่อนยายหมวยก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปยายหมวยติชมคอมเมนต์นะคะกดติดตามขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆคอมเมนต์นะคะ นี่ทุกๆการดูนะคะการทำกับข้าวไม่มีใครทำผิดทำถูกนะคะลองทำได้ทุกคนนะคะทำเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งยายหมวยก็ไม่ได้ทำเก่งมาตั้งแต่แรกยายหมวยก็ฝึกทำอยู่ทุกวันนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ยายหมวยต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ